ครับเรือเล็กก็จะมี เรือนี้เรือแรกและเรือที่สองและเรือนสุดท้ายเรือน ตรงนู้นครับ ครับ ตามมาดูเลยครับ ว่าข้างในมีอะไรบ้าง ผมดูข้างในทั้งสามเรือนก็จะสร้าง แบบนี้เหมือนกันหมดเลยครับทั้งสามเรือน เพราะ เป็นที่พักของลูกๆของเจ้าพระยาครับ
You know what? We're coming for you. You know we should be. We should be together. Because once we rock, we won't.
ท้ายนี้ก็จะเป็นเรือนครัวนะครับ ครับเรือนครัวนี้ก็ยังเก็บของ สมัยก่อนที่ใช้ทำกับข้าวทำอาหาร
You know we should be.
Cause once we rock, we won't wanna stop. Not today or tomorrow.
You know what? We're coming for you. You know we should be. We should be together. Because once we rock, we won't wanna stop. Not today or tomorrow. Not today or tomorrow. No. Because once we rock, we won't wanna stop. Not today or tomorrow.
ครับประวัติเรือพัทลุง รัฐบาลได้ส่งเรือมา3ลำ ลำที่1คือ เรือมณฑลนครศรีธรรมราช ซึ่งเป็นเรือลำใหญ่สุด และอีกลำหนึ่งคือ เรือ แหล่งพระรามเป็นเรือขนาดกลาง และลำสุดท้ายคือเรือพัทลุง เราไปเชิญพบด้านในได้เลยครับ
On a dark desert highway, cool wind in my hair.
ครับสำหรับเรือลำนี้ครับเรือพัทลุงนะครับเป็นเรือ มีเครื่องยนต์6สูบนะครับ จะประกอบด้วย สูบทั้งหมด6สูบนะครับเป็นตัวเครื่องสมัยโบราณนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้ครับ เป็นเครื่องยนต์ 17.1 แรงม้านะครับ ต่อไปเราจะไปพบกับ ห้องพักนะครับ มีห้องพัก1ห้องนะครับ ครับสำหรับห้องพักจะเป็นไม้นะฮะเรือลำนี้จะประกอบด้วยไม้ คิดที่แข็งแรงมากเลยนะครับ จะประกอบด้วย ไม้ต่างๆนะฮะ จะมีหน้าต่างนะฮะเป็นกระจก เราสามารถเปิด เมื่อก่อนเรือลำนี้นะครับเคยเป็นเรือส่งเอกสารทางราชการระหว่าง เมืองพัทลุงและเมืองสงขลานะครับ เราจะมาดูด้านบนกัน เราจะไปชมข้างบนกัน ครับเรือลำนี้ก็จะเป็นเรือ ท้องแบนนะครับ เป็นเรือเก๋งชั้นครึ่งนะครับ ด้านบนก็จะทำด้วยโครงเหล็กแล้วก็ ด้านด่านฟ้าจะทำด้วยไม้นะครับ ประกอบการตกแต่งสวยงามนะครับ นี่คือ คนละขับนะครับเดี๋ยวผมจะเป็นคนละขับไปดู เราจะไปไหนดี ครับ นี่เมื่อก่อนนะก็ได้ พาพระมหากษัตริย์และก็เป็นเรือขนส่งนะครับ เป็นเรือลำ ที่รัฐบาลส่งมาให้ครับ สวยไหมครับ ผมอะไรไม่ค่อยดี <laughs> ตลอด
หน้าที่หลักของเรือพัทลุงนี้นะครับก็คือการส่งเอกสารและติดต่อราชการระหว่างเมืองสงขลากับเมืองพัทลุงรวมทั้งบรรดาเมืองต่างๆที่อยู่ภายในทะเลสาบสงขลาและยังเคยมีฐานะเป็นเรือพระที่นั่งของพระมหากษัตริย์ถึง2ครั้งด้วยกันครั้งแรกก็ในพ.ศ. 2476 เมืองสงขลาส่งเรือพัทลุงออกไปรับพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีณปากอ่าวสงขลาครั้งที่2ก็ในพ.ศ. 2505 รัฐบาลจัดส่งเรือพัทลุงเป็นเรือพระที่นั่งในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบันและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเมื่อเสด็จเยี่ยมราษฎร
สวัสดีครับ ก็มาชมเรือขุดกันต่อนะครับ เมื่อกี้ไม่รู้ทำอะไรอยู่ <laughs> ทำกันจัง ก็นี่คือเรือขุดโบราณที่นายประติดแก้วสอนได้พบที่ จมอยู่ใต้คลองลำปำเยื้องกับ วัดวังนะครับ ซึ่งก็ได้มอบให้กรมศิลปากรมาดูแลรักษาและได้ตั้งไว้ที่ใต้ถุนของวัดวังเกานะครับ ก็เรือขุดโบราณ มีความยาวประมาณ 10 เมตร นั่งได้ประมาณ 20 กว่าคนนะครับ ซึ่งเรือขุดโบราณใช้กับไม้ต้นทุง ทั้งต้นนำมาขุดจนเป็นลำเรือ แล้วสามารถลอยน้ำได้
내게 오길 제발 그의 손을 잡지 마. 'Cause you should be my lady. 오랜 시간 기다려온 날 돌아봐줘. 내가 울리면 이제 너는 그와 평생을 함께하죠. 오늘이 오지 않기를 그렇게 나 매일 밤 기도했는데 Girl, 네가 입은 wedding dress 내가 아니잖아. Wedding dress. Oh, 네가 입은 wedding dress. Oh no. 내 맘을 몰라줬던 네가 너무 미워서 가끔은 네가 불행하길 난 바랬어. 이미 내 눈물은 다 마르고 버릇처럼 혼자 너에게 말하고 매일 밤 그렇게 불안했던 걸 보면 난 이렇게 될 거라
และนี่ก็คือวังเจ้าเมืองนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในวัฒนธรรมหรือสถานที่โบราณที่ยังถูกอนุรักษ์เอาไว้ของจังหวัดพัทลุง และยังได้รับการซ่อมแซมบูรณาการและรักษาความร่มรื่นให้สวยงามและสงบอยู่ตลอดเวลา และที่นี่ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่ามาแวะเยียนและสัมผัส รวมทั้งเก็บภาพกลับไปจริง ๆ ครับ
돌아봐줘. 내가 울리면 이제 너는 평생을 함께하죠. 오지 않기를
วังใหม่สร้างขึ้นภายหลังจากหลวง
매일 밤 기도했는데
จันทรานิพิษหรือเนตรจันทระ จันทโรจน์วงศ์นะครับ บุตรชายของพญาอภัยบริรักษ์ หรือน้อย จันทโรจน์วงศ์ได้รับพระกรุณาโปรด
จากทีมงาน B2M 6.1 พัทลุง โอ้ย
부디 그와 행복해.